อืมโอเคถือว่า ขายทันตอนเมื่อกี้นี้
เฮ้ย ไอสัตว์มึงเอากูเป็นคอนเทนต์เหรอไอ้เชี่ยนี่
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเปิดหน้าจอหลักไง
มึงนะมึง เอาส่วนแบ่งมาให้กูด้วย
<laughs> เดี๋ยวแปะลิงก์เครดิตให้แล้วกันชื่ออะไรนะ เต้าหู้ไอทีใช่ไหม คุณ
I have CPU
โอเคเดี๋ยวติด I have CPU
แว่นออปติมัสแว่นออปติมัส
อยากให้เขียนยังไงครับ เดี๋ยวนะขอดูแป๊บ
เขียนเอาเองเลยนายเขียนปุ๊บถูกเลยแล้ว
แค่
search ปุ๊บเจอ เลย
ผมพูดนะ
ไม่จำเป็นต้องขอความเชื่อคนมาจากนั้น
อ่าได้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 
ใช่เขียนเองเลยเขียนเองเลยเขียนก็ได้เลย
โอเค ได้เลย
จะเชื่อว่าซีนายทำให้ฉันมันถูก
อ่าได้เลย เอาแบบ
จะเชื่อว่านายทำได้
เอาแบบ
กา
ฟอนต์เลยสินะ
หน่วย
เอาล่ะตรงนี้มันไลฟ์สดอยู่นะ
เอาแบบอะไรไม่รู้ฟอนๆเลยอะไรตะกี้ มึงไลฟ์เหรอ
เออไลฟ์อยู่
ไม่บอก กำลังจะยอสตนเลยกันเนี่ย
เต้าหู้หู้เขียนยังไง
กูเลิกเล่นไม่ได้แล้วโอ้ย
เต้าหู้เขียนยังไงเต้าหู้อะไรนะ ขอหาแบบ เต้า
วายชินเจอเป่านี่อื้อเจอเป่าเขียนตาม
อ๋ออ๋ออ๋อเจอละ
เขียนตามไม่ได้ไม่ต้องเขียนเลิกเขียน
YT สินะ โอเคโอเคได้ละ
แม่งเสียเจอ
ช่อง
ไหนบอกไอ้มี
ฮะ แพลตฟอร์มตัวพิมพ์ใหญ่ เอาสีอะไรดีครับ
บอกพิมพ์ไปไม่เจอวะ ลูกแต่ยิงยงโม่ดิ
ยิ่งยงคงกระพัน 5 ล้าน
โอ้ย
เปรู
ไม่ใช่ โอ้โหตัวสนี้นี่เอง
สี
น้ำตาล
กระไดเหี่ยว
อ่ะ ผมแปะชื่อช่องให้คุณละ
สีกระไดเหี่ยวกันนิว
สุดยอดมากผมแปะให้คุณละ
นานจันไรไวทีได้เข้าสู่สารระบบแล้ว ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับจันไรไวทีนะครับ
คุณ
ผมจะจดจำไว้
เห็นไหมว่าผมบอกแล้วว่าผมให้เครดิตช่องคุณ ดูสิดูดูดู เขียนไว้เต็มเลยว่าช่องเต้าหู้ TY
อุ้ยอุ้ยไหนครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยจันไรไวทีครับได้ลงสนามแล้ว
อ้าวไม่ใช่เต้าหู้เหรอ
ใครไปไม่รู้แต่มันลงสนามแล้วและคนดูกำลังจะเครียดตาย อันนั้นนามแฝงครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นามจริงคือจันไรไวทีเราไปอ่านใหม่ดี ใช่ใช่
แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ search ในช่อง YouTube แล้วหาไม่เจอไม่ต้องห่วงครับผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังหาช่องเขาอยู่ผมหาไม่เจอ
ไม่เป็นไรครับเขาไม่ดัง
ผมหาไม่เจอ ผมขอโทษแต่ผมหาไม่เจอจริง
ไม่เป็นไรครับเขาไม่ดังเลยหาไม่เจอ
ๆผมสาบานได้ผมยังเลื่อนอยู่เลยยังหาไม่เจอ
เฮ้ยลอ งพิมพ์อย่างอื่นก็ได้
เฮ้ยคุณ
ลองพิมพ์ Tech Channel XD ดิว่าเจอ
คุณรู้ไหมว่า คุณรู้ไหมว่าผมเขียนว่าเต้าหู้
เออ
YT สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันขึ้นช่องผมมา มันขึ้นช่องผมมา
เอา เออก็แม่งกำลังไลฟ์เลยแต่หูไอทีปุ๊บแม่งก็อันนี้เลยโอ้โห นี่นะครับ บารมีมิสหายไลฟ์อะไรถอกไม่รู้
มันไม่ขึ้นช่องคุณอะมันขึ้นช่องผมอะ
นี่ครับ ผมอยู่ด้วยบารมีเขานะทุกคน ผมอยู่ด้วยบารมีเขานะทุกคน
รอดูดิ เนี่ย ผมมีหลักฐานอะ
ชื่อช่องผมยังไม่เห็นเลย search เจอชื่อช่องเขาก่อน
เนี่ยคุณดูนี่สิผมส่งไปให้คุณดูแล้ว
แม่งโชว์หลักฐานด้วยแม่งย่ำยีจัดเลยโอ้โห มันโชว์หลักฐานด้วย
มีหลักฐานให้ดูด้วย
โอ้โหแม่งพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วย
เต้าหู้ YT เนี่ย
ว่าจันไรไวทีไม่เจอ จันไรไวที
อ้าวคุณเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ พิมพ์สิ
ใช่
จังไร YT
พิมพ์ตามจริงเลย
ก็ไม่เจออยู่ดีอะ
เหี้ยไม่พิมพ์ตามจริงไอ้สัส
เออ มีเฮ้ยขึ้นช่องผมด้วย
โม้ไปเรื่อยเลยคุณจะเชื่ออะไรวะ
คุณแล้วมันก็ขึ้นช่องผมด้วย
เอา
มีหลักฐาน
จะไล่ไว้ทีเจอโชว์การอยู่แล้ว
เนี่ยมีกี่ด้านเนี่ยละ
อุ้ยแปลว่ามันพยายาม search หาผม ผมอยู่ช่องคุณไง มันก็เลย
นี่ดูนี่
ไออัลกอริทึมอ่ะมันก็เลยพยายาม
เนี่ย
search หาผมตลอด
เนี่ยดูนี่ดิ
เนี่ย จะไล่ไวทีเจอกู เจอกูที่อยู่ในช่องมึง
ผมหาคุณไม่เจอ
อัลกอริทึม YouTube ไม่ธรรมดา
อัลกอริทึมสุดยอด
เริ่มอะไรยัง
หยุด
เอออันแล้วถ้าเราเอาตัวผ่านเออกูลืมไปว่าตัวเฟรสมันไม่ใช่ผ่านผมจัดทั้งหมด
เออ มาละ เขา เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย อ่ะถ้าตัวผ่านเดียวกันอยู่6ตัวนี่คือครบเงื่อนไขเลยใช่ไหม
เออ
ดูฟังเขาพูดดิเขาเล่นอะไรกัน
มันไม่เอ้ย ตัวเอมโพเลียสอะมันจะมีอันนั้นอยู่เว้ยมันจะเป็นแบบ ลูกไอ้เขียนว่าลูกครึ่งเทพอะไรสักอย่างอะเว้ยมันจะเป็นแบบนั้นอะตั้งแต่อย่าเล่นเอ็มโพเลียสอะ
ถ้าเป็นตัวเฟรสด้วยกันนี่มันได้ใช่ไหมแบบไม่ต้องผ่านเดียวกันได้
ถ้าเอ็มโพเลียสมันจะมีอยู่สองอันเว้ย
สองอัน
เฮ้ย
มันจะมีอยู่สองอันมันจะเป็นเทพมันจะเป็นเทพอีกอันหนึงแล้วอีกอันหนึงก็เป็นเทพของอีกอันหนึ่ง
เฮ้ย ไม่คุยเนื้อหาหลักกันเหรอครับ
อืม
ซึ่งทีม ซึ่งทีมหนึ่งมันไม่เหมือนกันเว้ยอีกทีมหนึ่งก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
ฟรีสไตล์ละช่วงนี้
ไม่รู้ว่ากูซูมหมดเลย
ช่วงวันเสาร์
วันเสาร์เมาส์มีม วันเสาร์เมาส์เพื่อน
วันเสาร์ฟรีสไตล์
เออฟรีสไตล์
วันเสาร์มาหมอย วันเสาร์มาหมอยมิ
มามี
เออ วันนี้ไลฟ์ย้อนหลังฮาโลวีนนะครับ
ฮะคุณรู้ไหมว่า
เฮ้ยวันนี้ไลฟ์ย้อนหลังวันเกิดกานิวครับตบมือเออ เมื่อวาน
เออใช่
อืมดีใจมาก
กานิวเห็นปะเขาส่งไปให้
ครับ
อยากกินอะไรกันนิว ระหว่างหนูนากับหนูบ้าน
ผมอยากกินเค้ก
โอเคเค้กหนูนา
ไม่ให้กิน
เค้กแข็งป่วย
ฮะ
ฮะ
ไม่มีอะไร
นี่ก็เป็นคนอย่างนั้นแหละ
<laughs>
มา
เนี่ยมันก็เป็นพวกเดียวกันจัดไรไวที
เอาตาม ทรงฮาโลวีนไหมหรือว่า map อะไรก็ได้ดี
เอาแบบอะไรก็
แบบที่มีวัยรุ่น
แบบอะไรก็ได้ที่มัน
ฮาโลวีนเว้ยจุดพักใจไม่ใช่
วาด วาด วาดรูปปะ
วัยรุ่นเกิด
วาดรูปเหรอโอ้ผมวาดรูปนี่ห่วยเลยนะ
วาดรูป
เอ้ยกระติกโฟน
คุณมาโอ
ก็เรียกตัวแทนคุณมาสิลูกน้องคุณเนี่ยเอามาวาดให้
มา เออจริงด้วย ขอบคุณมาก
พระเจ้าช่วย
ขอบคุณมาก
พี่เซมี่ช่วยด้วย
เล่นกระติกโฟนกันดีกว่า
ขอ
กูโดนโกง
พี่เซมี่ไม่ใช่ลูกน้องกูไอ้พี่เซมี่ช่วยกูด้วย
ขอบคุณมาก ขอเวลาแป๊บนึง
แต่เล่นกันจริงนี่
พี่เซมี่ช่วยด้วยพี่เซมี่ไม่ใช่ลูกน้องกู
กูโดนโกงไอ้เหี้ย
<laughs> ขอเวลาแป๊บ
อยากเล่นกระติกโฟน
ขอเวลาแป๊บนึง
โอ้ย
เนาะ
กำลังโทรไปหาอยู่
กระติกโฟนวินาทีแรกการนิวบินนี่สัส
มันไม่บิน
เอาวาดรูปใช่ไหมได้
มันไม่บินจริงดิ
ไอ้เหี้ย
ได้
เนาะ
กำลังให้คนมาช่วยอยู่ แต่เขา
เฮ้ยมันโกงกู
<laughs>
มาเล่นกระติกโฟนดีกว่าทุกคนเชื่อผม <chuckles>
มึงเข้า AI วาดแล้วก็แคปภาพใส่ดิ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมถามลูกน้องผมอยู่ฮัลโหลได้ยินผมไหม
อ้าว
<chuckles>
ผม
มันไม่คุยกับมึงอ่ะ
เอาแล้วกูใช้ลูกน้องเออล่ะ
อืม
อ่า
มันไม่ตอบรับความคาดหวังของมึงอีกแล้วอ่ะนี่
มันทำนี้หน้าแตก
คุณผมขอให้คุณมาช่วยผมในการวาดรูปหน่อยสิ
ดูดิ การนิวมันเป็นยังไง
何これ？
มันหักหน้ามิทำไมเมื่อกี้
ผมเขากำลังแข่งวาดรูปเนี่ยคุณมาช่วยผมหน่อยสิ
แล้วเขาเพิ่งทำให้มี
พระเจ้าช่วย
รู้สึกจะ
เอ๊ะ
ฮัลโหลคุณว่างไหม
นส
ว่าอะไร
เล่น
ตง
เหรอ
วาดรูปนะแข่งวาดรูปแข่งวาดรูปเนี่ย
ว่าอะไรเหรอ
อืม
ใน Roblox อะ
ตอนแรกไม่เก็บค่าทำหน้าปกเลยนะเลยกูจะเก็บแล้วนะ
ไม่ อยากเล่นกระติกโฟน
เออ
เอาเป็นไงครับคุณว่างไหมหรือว่าคุณไม่ว่าง
ตอนนี้กำลังปอกส้มโออยู่เนี่ยสิ
อ๋อปอกส้มโออยู่เหรออ๋ออ๋ออ๋อ
กำลังปอกส้มโออยู่นี่สิ
อ่าอ่าอ่างั้นค่อยเข้ามาทีหลังก็ได้ถ้าคุณว่างอะนะ
ถ้าทำเสร็จเดี๋ยว
อ่าขอบใจมากขอบใจมาก
รอเอง
ขอบใจมาก
เราบอกเข้าไม่ได้ด้วยนะ
โฟนมา ว่า
โอนัมบักแตงโม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอส
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอนัมบักส้มโอ
อะอะไรอะไรอะไร
เพิ่งนึกว่าเราบอกเข้าไม่ได้เครื่องเข้าเล่นบอกไม่ได้อยู่กับตัว
โอเป็นบักอ้าวน้ำ
อ้าวเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณมากขอบคุณมากแค่นี้แหละขอบคุณมาก
อืม
มึงตายกันนิวมึงตายเหี้ยมึงตาย
อะไรอะไรเป็นไร
มึงตายมึงไม่มีคนช่วยแล้วมึงตายกันนิว
อุ้ยตายแน่เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกคนนึงมาดีกว่า
ตายกันนิวมึงตาย
อยากเล่น ผมอยากเล่นกระติกโฟน
แบบนี้เหรอ
มีหลายคน
นะ <chuckles>
มีหลายคน
อ่ะแบบนี้ไหมมันเหมือนกระติกโฟนอยู่
ไม่กูกำลังร้องอยู่ร้องไห้แน่
เอาแล้วทำไมไม่เอากระติกโฟนไปแล้ววะ
เอาแบบไหนดี
อ๋อ
อ่าเชิญเลย
ในเมื่อ นี้มึงก็ไม่เลือกกระติกโฟนไปแล้ววะจะได้ง่าย
เนาะมันจะไม่ตรงหน้าปกอะนะ
หน้าปกเราบอกว่า
ไม่เป็นไร
ซีเรียสอะไร
อะไรอะ วันนี้เลโก้อะ
หน้าปกเราเขาสาบอก AI บอกว่าเนี่ยขอรูป Roblox
ซีเรียสอะไร
ย้อนหลังฮาโลวีน
อย่าโฟกัสที่คนดูโฟกัสที่เรา
ไม่ซีเรียส
เราเจ๋งกว่าเราเหนือกว่า
ตอนนี้ คนดู ดูอะไรไม่เกี่ยวเราเล่นต่างหากถูกต้อง
อะไรแบบ
แนวคิดที่ดีในการ live stream
สร้างแม่ปะเล่นกติกโฟน
ไอ อะไรคือกติโฟน
นะใช่ นั่นแหละ
โอเคแล้วหลังนั้นไลฟ์กันนิวก็บินเนี่ยพี่
อ๋อ
เนี่ยกานิวก็ยิ้มเนี่ยกาติกโฟนลื่นไหลลื่นๆเนี่ยกานิวก็ถูกใจ
สร้างห้องไงวะ
<laughs>
เออ
เอ้ยเออเออ
มึงเนี่ยก็ดีมากเลย
อะไรกัน
สร้าง
แบน
ครับเนี่ย
ห้องเลย
เจียวแบนเจียวแบนเจียวแบนเจียว
แบนเจียวแบนเจียวแบนธงชาติแบนเขมรไทย แบนลาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย YouTube ไม่ชอบ YouTube ไม่ชอบ
เข้าใจไหม
อย่าอย่าอย่า
ก็บอกว่าแบนไงไม่เล่นไม่เล่นนั่นไม่เล่นไม่เล่นแบนแบน
เราพูดทำไมพูดทำไม
เอาก็แบนไว้ก่อนไงเดี๋ยวรูปมันขึ้นมามันจะหนักกว่าเดิมนะกานิว
เออแบนไว้ก่อน แล้วเราก็โดนแบน
เอาล่ะรอผมรอพวกคุณเข้าอยู่
ลิงก์อะ
มันสร้างกติกโฟนห้องยังไง
ผมสาบานได้
เนี่ยกานิวชำนา
ผมสาบานได้หนึ่งอย่าง
ญกานิวทำเลย
คือวันเสาร์ไม่รู้เป็นอะไรพอเป็นวันเสาร์เนี่ย
ไม่เชื่อ
YouTube มักเกิดอาการเน็ตกระจอกวันเสาร์ตลอด
ฟังผมนะเว้ยวันเสาร์เว้ยคือแบบ Roblox อัปเดตเว้ย
เนี่ย
YouTube เลยไม่ดีเว้ย
มันเขียนอยู่ว่าเนี่ย
อืม
คำแนะนำอัตราบิตปัจจุบันเป็น
ไม่รู้
stream คือ 6,000 สูงกว่าอัตราบิตที่แนะนำเราจะขอแนะนำให้เป็น 2,500
อืม
แล้ว
อืม
ยูทูบบิด
แล้วใครบิดแล้วใครบิดครับน่ะ
อ๋
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงการตั้งค่านะ
อครึ่งเทวา
มันบอกว่ามันบอกว่าภาพผมมันคมชัด Full HD กันไปอ่ะ
อ๋อ เข้าใจละ
มันขอให้ต่ำกว่านี้อ่ะ
มีอ๋ออันมันมีครึ่งเทวาครึ่งราตรีนี่เองที่สองเพศว่า
เออนั่น เออนั่นแหละ
อ่า
อืม
แล้วมึงก็ดูตัวละครเว้ยมันจะมีตัวละครบอกอยู่ว่ามันต้องการตัวไหนบ้าง
ขายบนใน
โอ้โคตรเบลอเลยอะแบบเขาบอกว่าอยากให้เน็ตดีใช่ไหม ขอเอา2,000ดีแล้วไอ้2,000
อ่า
มันกาก เออเน็ตเกลือ
2,000 what the fuck อะไร2,000วะ
เอ่อ
ครึ่งเทพราตรีปัญญาอ่อนขายทิ้ง
ความคมชัดอะ ความคมชัด6,000ก็น่าจะได้สัก
อ้าวพี่บ่าวเข้ามา
อ๋อ
720 จิกอะ
แล้วไอ้เหี้ย
อันนี้พวก
ภาพคมชัด
โคตร Full HD โอ้หมุนติ้วติ้ว
ชัดหน้ามึงเลยอะ ไม่ใช่
การนิวมี720กิกเลยอะ
อุ้ย
กิกเขาเยอะมากเลยอะ
ตอนนี้เด็กในสังกัดเยอะขนาดนี้ไม่กลัวสักวันหนึ่งมันจะความแตกบ้างเหรอ
อืม ความแตกว่าอะไรครับ
ความแตกว่าเด็กมาเจอกันแล้วพบว่านายมีเด็กในสังกัดเยอะแล้วเด็กก็ตีกัน
เปล่าเลย
กี่กิกนะกี่กิกนะ
ก็คือ
กี่กิ๊กนะกี่กิ๊กเอาใหม่กี่กิ๊กนะ
ฮะฮะฮะผมมีจิกเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่กี่กิ๊กนะแบบลองทวนใหม่ลองทวนใหม่
ใช่เห็นกันนิวบอกกันนิวมีกิกเป็นพันเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงจิกเหรอถ้าเป็นจิกะไบต์ก็
อ่ากิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กิก กิกเหรอ ขอนับก่อน
กิ๊กอะกิ๊กอะ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ไม่ถึง
เฮ้ยกิ๊กนับด้วย
ไม่ถึง ไม่ถึงเด็กใช่ไหม
เออกิ๊กอะ
มากกว่า2,000มั้งถ้าเด็กนับเป็นใบ
เฮ้ย
ถ้านับเป็นใบนะ
กิ๊กกับนิวมากกว่า2,000
อืม
นาน
ก็ส่งลิงก์ไปแล้ว
ไม่เข้าครับหมูไม่ใช่เข้าก็ได้
อ่ะลิงก์เกมอะไร
เนาะ ลิงก์
กระติกใส่น้ำ
เออนั่นแหละ
กระติกเปียว
กระติกตอแหล โอเค
ดีจริงๆเกมอะไร
โฆษณาไอ้สัตว์ อย่ากูเล่น War Thunder มากนั่นเลยเหรอ อะไรคือ Gartic Phone โฆษณา War Thunder ไอ้เหี้ยเกี่ยวเชี่ยกัน
อืม
กูต้องวาดรูปรถถังเลย
เล่น เล่นสงครามอะไรครับ ดิอยู่เกมอะไรเนี่ย
อ๋อมัน skip ได้เหี้ยปุ่ม
อ๋อ
skip มันก็เล่นเลย
อ๋ออันนี้เองเหรออ๋อโอเค no Roblox <laughs> no no
กานิวมี
อ๋อ
พระเจ้าช่วย ไอ้ก็บอกแล้ววันเสาร์นี้เราช่วงทำอะไร
อ๋ออ๋อ มั่วไปเรื่อย <laughs> นี่แหละ
ก็ได้
โห ทำ อะไรปะต่อไป เราเล่นแบบคอนโด
อะไรนะ
ทำอะไรก็ได้ต่อไปเราก็เล่นแบบคอนโดเอ้ามันแตกแต้มสกูกันหมดเลย เฮ้ย
อ๋อโอ้โอ้คอม สุดยอด Everett
อืม
อืม
Night คอม
จะบอกนะว่าเกมนี้ยังกระตุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงว่ามันเปลี่ยนกระทันหันเนี่ย
อยู่อะ
อืมแม่ง
ผมต้องไปเอาหน้าต่างอันใหม่มาใส่ก่อน โอ้ย
อืมคุณต้องลง Windows ใหม่เลยครับ
เออก็ดีนะถ้าลง Windows ใหม่ มาแล้ว โอ้ my god เนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
อะไร คอมมีไวรัสเนี่ย
เออต้องไปเช็คดูแล้วมีไวรัสเปล่า เอาล่ะชื่อเล่น
ไว้
มี
4,000ตัว
มีไวรัสขนาด49อยู่ในคอมกันเนียว
ผมไปดูมาแล้วคำตอบที่ได้คือ
ซึ่งไม่น่ากลัวเท่าไหร่ได้แค่จักรจี้กับคอม
ผมไปดูมาแล้วคำตอบที่ได้คือมันเปลืองแค่
คือ
OBS ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนว่า OBS มันทำงานหนัก ช่วงนี้ใช่ช่วงนี้ OBS ทำงาน
OBS ดิ
90%เลยอะ OBS กับ Google Chrome ไม่รู้แบบ
นั่น
ช่วง
มันยืนตลอดแนวตลอดเลยคุณให้มันพักบ้างวะ คุณไม่เอามันพักไงแรงงานมันดั่งแรงงานนรกแบบนี้คุณก็เจอ กรรมตามสนอง
ผมว่าผมควรไปดูตรงนี้สักหน่อย ข้อผิดพลาด YouTube ไม่ได้รับวิดีโอมากพอที่จะทำให้เกิดการ stream ไหลลื่นดังนั้นผู้ชมอาจจะมีโอกาสประสบปัญหาอาการ buffer วิดีโอมากพอที่จะทำให้เกิด
บัฟฟาโล
อะไรคือไม่ได้รับวิดีโอมากพอWar Thunder ไม่รู้อะโฆษณา War Thunder มันขึ้นหน้าจอผม ตีมโคตรโอลหมาด
ไม่มีอะไรขึ้นแล้ว
stream มันดูเหมือนว่า stream มันค้างไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เชลลอน
สคริปต์ เอาละผมเข้าร่วมแลนแล้ว
ไอคนฟูเรสอีกคน เอ้ยนี่ไง เดี๋ยวมันครึ่งจันทาย
โอ้ยมีคนลอกเลียนแบบชื่อผม
<laughs> ตอนแรกเขานึกว่าไอ้ชื่อเนี่ยมันเป็นชื่อกานิวนะ
ชื่อไหนชื่ออะไร
ชื่อกานิวมีนะ
เอาอะไรดี
ไม่บอก
ปกติ
เอา พื้นหลังแล้วกัน ได้พื้นหลัง
พื้นหลัง
ปกติ
ไม่ให้เว้ย
เอาไอ้สัตว์ มึง
<laughs>
ระวังนะ
เอ๊ะ
ดาบตำรวจแถวนางรองอ่ะ กูไหว้ทุกวันเลยขอโทษ
เนาะ อันนี้
มาแปลกมาแปลก
แล้วเมื่อไหร่
ไลฟ์เป็นไงวะเนี่ย
ในตอนนี้
ทำไมเขายังเห็นในไลฟ์มันยังอยู่หน้า Roblox อยู่วะ
มันเขียนว่า YouTube เกิดอาการ buffer
ค้างเลยค้าง บัฟ
บัฟฟาโล
บัฟเฟอร์ วดเล่นเลย
ไมควาเอ้ย
เนี่ ย YouTube bit ของ streaming เนี่ย
ไม่ใช่ YouTube เกิดอาการควาย
คำแนะนำเนี่ยขอให้เกิด 2,500 เนี่ย มันเป็นความผิดที่ YouTube ไม่ใช่ความผิดที่ผม
แล้วคุณต้องว่าอะไรนะ
วาดอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วพวกเราก็ต้องวาดไงวาดพื้นหลัง
อ๋อ
โอเค
ว่าเริ่มวาดพื้นหลังเหรอ อ๋อ
เสร็จละ
ใช่เราก็วาดอะไรที่เป็นตรงกลางมาก่อนแล้วเราค่อยวาดพื้นหลัง
อ๋อ อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะโอเคโอเค
เสร็จละเสร็จละ
เฮ้ย โอ้ โอ้
<laughs> ทำไมมันเสร็จเร็วจังวะ
สี สีมันอะไรเนี่ยอ๋อเฮ้ย my god
โชคดีทุกคน ไอเดียผมบรรเจิดอยู่แล้วพอไม่ถึง3 วิเสร็จแล้ว
โอ้ย ไม่คุ้นชินเลยฮะ
เขาไม่เคยวาดรูปโดยการใช้นิ้วลากมาก่อนนะ
ฉันไม่เคยวาดรูปในการใช้เมาส์มาก่อน
มึงต้องหัดเรียนรู้มั่ง มึงต้องหัดฟัง
เอาไม่เคยเล่นโปรแกรมไม่เคยเล่นโปรแกรม Paint กันเหรอ
โปรแกรม Paint มันดีกว่านี้
เออก็จริงถ้าเทียบโปรแกรมเพนมันยังดีเลย
โอ้โหใครแม่งเสร็จเร็วจังวะ แม่งเวลาเหลือยังไม่ถึงครึ่งเลย
ชิน 3 วิ ชิน2 วิ
วาดแบบโปรแกรม Paint เลยนะ
มีสเปรย์ป่ะโปรแกรม Paint ต้องมีสเปรย์ดิ
เออตัวนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไปทำคนขโมยสเปรย์ แม่งไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไร
นี่เนี่ยไม่เคยดูคลิปอ่ะ ที่เขาวาดรูปจำเป็นอย่างสวยอ่ะ
คลิปอะไร
เป็นไงอยากลองทำตามบ้างไงโอ้โหรูปอย่างกาก
เอ้ยลืมแบนการเมืองด้วย
อ้าว
ลืม
เทียเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
อ้าว
มีพิรุธนะมึง
การเมืองอย่าเล่นอย่าเล่นการเมืองอย่า
อ๋อ
เออ
เล่นการเมืองไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไอ้ขเมร
<chuckles> แล้วเราบอกไปแล้ว
กูบอกไม่หมดมึงก็เอาเลยนะไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยไอ้พนมเปญ
อย่าเล่น อย่าเล่น
อะไรกัน
ไป
การเมือง
นิวกากแล้ว
โคตรกากเลย OBS อ่ะ
เอ อ ถูก1 3 4 5คนเดียวคนนั้นอยู่ตรงไหน กูดึกแบบ
OBS ก็ OBS ไม่กระจอกนะผมไว้ก่อน แต่ YouTube มันกระจอก
ที่มันเคยดูนั้นเปล่าวะ
เคยดู
เบนเทนอะ
เบนเด่นดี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 
เคยดิ
รูปกูมันเป็นรูปที่เอเลี่ยนกำลังพุ่งเข้าใส่ดาวโลกเลย
เฮ้ย ตึง
ใช่ตึงมาก
อย่างตึง
พระเจ้าช่วย
พระเจ้ามาช่วยแล้วตอนนี้กูจะทำให้มึง ต้องพบกับ
สิ้นหวัง
ภาพพื้นหลังสุดโหด
นี่กูต้องมาวาดพื้นหลังต่อจากมึงเลยเนี่ย
ใช่
เสร็จแล้ว
มึงว่าต่อจากกูมึงยิ้มแฉ่งเลยมึงแบบโอ้โหชินสองวิมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เสร็จแล้วพื้นหลัง
กูว่ามันต้องกากแน่
กาก
ไม่ไรเนี่ย
สร้างภาพแรกของภาพเคลื่อนไหว
เออ
ว่าภาพนี้ง่ายว่ะ
นี่มัน
แบบนะ
โอ้โห ได้ครับ ให้ทำตามสิ่งที่คุณต้องการสิ
ภาพนี้ง่ายภาพนี้ง่าย
แล้วคือต้องทำยังไง
ในทางสีวะ
ก๊อปสีน้ำ
เราก็วาดต่อจากอันนี้อะไรไง
กูต้องเขียนต่อใช่ไหมกูต้องเขียนต่อใช่ไหม
ใช่
ถังสีอยู่ไหนวะ
ผมไม่เคยวาด
เอ้ยกูต้องเขียนต่อคำนี้จริงเหรอ
มันคืออะไรผมไม่รู้จักไอ้นี่มันอะไร
แล้วแต่จินตนาการเลยเว้ย
ใช่เหรอมันคือ
อ่ะเดี๋ยวเติมพาสติให้กันแล้วกัน
ผมมันทำให้ผมนึกถึง
แล้วแต่
ไปดู
แซนจากอันเดอร์เทลแบบ
จินตนาการเลยเว้ย
Magic Eye อะ Magic Eye ที่เกย์
ก่อนเมกก่อนเมก
งับ งับ
แม่งโปรแกรมเพนยิงด้วย
งับ โคตรโปรแกรมเพชรเลย
ฝีมือก็โปรแกรมเพน โอ้โหแบบโอ้โหมันเอาคุ้มเลยเนี่ยมันวาดทีเดียวเต็มหน้าจอ ใครไม่ว่าเนี่ยแม่งเต็มแบบซ้ายขวาเลยหน้าจอ เพื่อคนรู้คุณค่านะ
รู้คุณค่าถึงศิลปะ
นี่
รู้คุณค่าของพื้นที่ว่างนะ
กูเนี่ยมีแบบ มีนกมีพระอาทิตย์ด้วย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไวกันจัง
พระอาทิตย์ อาทิตย์พระอาทิตย์
เขา
ภาพที่ให้มาเนี่ยมันเอ้ย
มา
เติมอะไรดีวะ
พระอาทิตย์ไข่ดาว
ฮะ
กูสงสัยกูวาดพระอาทิตย์ให้ไข่ดาว คำถามตอบดิ
มีคำถามด้วยเหรอไม่มีนะ
คำถามไปเปิดตอบ
ไข่กับไก่
ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
อะไรอร่อยกว่ากัน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อะไรลอยกันผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่
โอ้นั่นแหละคำตอบคุณมาแล้ว
ตามจริง YouTube มันก็ไม่มันอาจจะไม่สนใจแล้วก็ได้เรา
เออ
ช่อง underground
มึงระวังเขาอยู่ดีมีคนนอกมาแคปปุ๊บเอาไปแบบโพสต์โลกออนไลน์ช่องกานิวบินเซียวเลยมีคนกดไลค์
เดี๋ยวซิว่า